สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมา ทำการ อัปเกรดอาวุธ เอ้ยไม่ใช่อาวุธ อุปกรณ์ เออ อ่า นี่ครับเขาเรียกว่าเพิ่มพลัง คลิปนี้เราจะทำการเพิ่มพลังอุปกรณ์กันดูครับ จะเพิ่มพลังบ้าคลั่งเลยครับ เพราะเรามีเงินอยู่ทั้งหมด สองล้านเลยทีเดียว นี่ครับ การเพิ่มพลังใช้เงิน เจ็ดพัน แล้วก็ใช้หิน ไม่รู้ว่าขั้นต่อไปจะเพิ่ม จะใช้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่านะ น่าจะเท่ากันเลย เอาละ มาดูที นี่ เจ็ดพันเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะเพิ่มพลัง เราต้องไปดูก่อนว่า ที่เรามีอยู่ตอนเนี้ย มันดีขนาดไหน เพื่อเปรียบเทียบกับหลังกับการที่ว่าก่อนที่เราจะเสริมกับการหลังเสริมจะเป็นยังไง กดจะรีบไปไหน เรามาลองกันก่อนดีกว่าครับว่า ก่อนที่เราจะเพิ่มพลังเนี่ย เรา ตีได้ ง่ายขนาดไหน ไกลขนาดไหน
軽く勝ってみせるわ。
ครับ ตีสักสามหลุมก่อน
いいよ。
เราจะไม่ปรับแรงนะครับ หวดเลยครับ อืมไป
あおー、ナイスショット。
มันอยู่ตรงนี้ได้ไอเทมด้วย อืม สามเหรอ ถอยมา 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 เดินหน้าด้วย ปึ๊บ ไปแล้ว
おー、グレイ
อืมออกไปไกลนิดนึง ไม่เป็นไร ยังพอได้
バーディー挑戦。
ไม่มี ไม่มีความเอียงเลยครับ ซัดเลย เก็บเบอร์ดี้ได
このルシエちゃんにかかればこんなもんよ。
้อืม ระยะก็ประมาณนี้นะ หลุม หลุมแรกๆของเรา ตีหลุมเดียวได้ไหม ไม่อยากตีหลายหลุมอ่ะ เสียเวลา อืม ออกได้ไหมอ่ะ
いいよ。
นี่มั้ง นี่ปุ่มออกป่ะ อ่า ไอ้เครื่องหมายมุมขวานี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่ออกเหรอ ออกทางไหน ออกไม่ได้เหรอ โอ้โห เซ็งนึกออกได้ อ่า ไม่ออกก็ได้อะ ออกก็ตีต่อไป อืม ไป
おー、グレイ
ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มานิดนึง วิ่งข้างหน้าเหมือนเดิม กระตุกทำไมล่ะเออ
おー、グレイ
โอ้ไหลไปไกลเลย
バーディートライ、チャンスよ。
เอียงนิดหน่อย ไม่เยอะ ประมาณนี้ น่าจะได้ นะ โอเค เก็บเบอร์ดี้ไปอีกหนึ่งหลุม
さすが私ね。
นึกว่าจะตีหลุมเดียวออกได้ นั้นไม่ออกซะงั้น อ่ะหลุมหนึ่ง ตีเลยอย่านึกอะไรเยอะ ไปเลย โอ้ไปไกล <laughs> ไปเลยไปไกลเลยงานนี้ มองข้างนอกเลย อ่ะโอเคเพิ่มข้างหน้าก็ได้นะ ไม่ลมแรงจังอะ ประมาณนี้แล้วกัน หลุมไม่ไกลแต่ลมแรงแรง ไปแล้ว ถึงไหมนะ คงไม่ถึงอีก อืม เรชอน ถอยมาถอยมาถอยมาประมาณนี้ ตีแบบไม่ซีเรียสอะไรครับ ยก ถอยไกลไปนิดหนึ่งนั่นนะเซฟพายังดี ไปเซฟพาไป อ่า ก็ประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะ อัปเกรดอาวุธเอ้ยไม่ใช่อัปเกรดอุปกรณ์เอ๊ะติดปากเรียกอาวุธ ไม่ค่อยได้เล่นเกมกีฬาอะไร ปกติก็เล่นเกมพวก นั่นแหละ <laughs> เกมที่พวกใช้อาวุธเนาะอ่ะโอเค กลับไปที่ห้องอุปกรณ์ ครับ เราจะทำการเพิ่มพลังครับ อันนี้เพิ่มได้ไหมเนี่ย ได้ได้อุปกรณ์ระดับตำนานมาหนึ่งอันครับ เฮ้ยเพิ่มได้แฮะหกหมื่นเหรอ อ๋อเพิ่มเพิ่มสุ่มได้สามอันเหรอ อืม เอาสิอะเพิ่มเลย เพิ่มพลังแบบบ้าบ้าพลังอุ้ยโอ้โห เพิ่มไปอีก เลเวลสองโอ้โหเพิ่มระยะไปเพียบเลย เอาสุดท้าย หินหมดแล้ว เพิ่มอีก อะไรขึ้นมาโอ้โห หมดแล้วอืม เราจะอัพ เราจะเพิ่มพลังแบบบ้าพลังครับ ไป ดูมันจะดีขึ้นไหม จะเพิ่มพลังแล้วไปอีก หนึ่งสองโอ้โห มันก็ไม่น่าจะดีขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่า มันก็เพิ่มอย่างละนิดอย่างละหน่อยเองเนาะหรือเปล่า อ่ะไป เลเวลหกแล้วครับเลเวลหกแล้ว เพิ่มพลังไปอีก ไม่มีเพิ่มแบบทีเดียวบ้างเหรอเสียเวลาจริงเลย อืม อยากไปเพิ่มแบบทีเดียวไม่มีเหรอ เลเวลแปดแล้วครับตอนนี้ เพิ่มชั้นยอดอ๋ออันนี้อะไรไม่ใช่ อยากเพิ่มทีเดียวอ่ะไม่มีเหรอ เลเวลเก้าแล้วครับเลเวลเก้าแล้ว และ เลเวลสิบ เต็ม เต็มมันทำอะไรได้บ้าง อัปเกรดเหรอ อัปเกรด โอ้โห ต้องใช้หิน เพิ่มเป็นระดับตำนานได้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง แต่เราไม่มีไง เดี๋ยวนะ เห็นใช้เงินเท่าไหร่นะ เห็นแป๊บๆแพงมาก ห้าแสนเลยเหรอ ปาโถ นะ เพิ่มพลังไปเรื่อยครับตอนนี้ เพิ่ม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 เออกดได้ไม่บอกเออเพิ่มเพิ่มเพิ่มเอาเอาเดี๋ยวรัวรัวรัวเลย เออนี่เอาเพิ่มตรงนั้น เพิ่มอันนี้อืมไป ไปเห็นแล้วครับ แปดแล้วครับ เก้าแล้วครับ เต็มสิบโอเค เต็มแล้วจ้ะโอเครู้แล้วจ้ะ มาที่อันนี้ ไป อืม ไป สามละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเต็ม เออเนาะจริงๆผมก็ลืมดูว่าก่อนที่ผมจะเพิ่มเนี่ย ไอสถานะข้างล่างของเราเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ ตอนนี้เรียกว่าขึ้นมา สองร้อยทุกอันนะสองร้อยสิบเก้า สองร้อยสี่สิบสี่ สองสี่หนึ่งโอ้โหอ่ะโอเคไม่เป็นไร เราเพิ่มถุงก่อน นะ ไป เพิ่มไปสามแล้ว อืม สถานะข้างล่างเพิ่มมาเป็นสองร้อยก็หมดเลยฮะ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะมันมันก็ไม่เหมือนเกมพวกเกม ต่อสู้เนาะเพราะว่าอันนั้นคือเราเพิ่มแล้วเราเห็นชัดมากเลยแบบโอ้โหพลังโจมตีเยอะขึ้นพลังป้องกันดีขึ้นอะไรเงี้ย ติดคริอะไรเงี้ยครับเนาะ อ่ะเพิ่ม เพิ่มพลังแบบบ้าพลังครับไปไปลุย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  ลุยไปเลยลุยไปเลย เงินเยอะเงินเยอะ เออแต่ดีนะมันเพิ่มพลังมันไม่แบบไม่ไม่ขึ้นเป็น step step มันก็ใช้แค่เจ็ดพันเท่าเดิมก็ใช้หินเพิ่มพลังแค่ห้าร้อยเท่าเดิมด้วย เออก็ดีนะ เอาละเออ ลูกมา เดี๋ยวเราอัพลูกเป็นระดับ ชั้นยอด เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ สีม่วงอะ <laughs> อะไรนะ ขั้นสูงสิเอ๊ะก็ เอออยากเริ่มเบลอ เอหกละเต็ม เจ็ดเต็มแล้ว อัปเกรดเป็น ชั้นยอดอ่าอัปเกรดเป็นชั้นยอดได้ อัพเลยไหมอยากรู้มันจะเป็นยังไง ไหนๆก็ไหนๆละอัพไปเนาะ อัพไปเลยเป็นชั้นยอดห้าหมื่นไป โอ้โหลูกสตรอเบอรี่ครับ โอ้โห ตอนนี้ มาเพิ่มอีก จัดไปจัดไป ลุยไปเรื่อยๆข้างหน้าเลย โอ้โหลูกสตรอเบอรี่ครับตอนนี้ เลเวลห้าแล้ว เลเวลหก เอาไปเลเวลเจ็ดแล้ว แปดเข้าไป เก้าแล้วสิบ เต็ม ตอนนี้เต็มทุกอย่างครับ โอ้เต็มทุกอย่างครับ โอ้ status เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยครับลองกว่าดูคนอื่นนะ เออเนาะมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะถ้าเพิ่มเต็มแล้วอะ เทียบกับคนอื่น ดูดิโอ้โห นะครับก็ แต่ก็ไม่รู้มันจะมีผลในการแข่งจริงๆหรือเปล่านะครับ มาหลังจากเพิ่มมามาขนาดนี้แล้ว เราไปลองกันดีกว่าว่า มันมีผลขนาดไหนหลังจากที่ อัพไปแบบบ้าระห่ำมากนะครับ ไป ลูกหายไปไม่ทราบสาเหตุกรุณาออกจากแล้วลองใหม่ อะไรกันเนี่ยแค่อัพแบบบ้าระห่ำแค่นี้เองถึงกับ error เลยเหรอโอ้อะ อืม ปึ๊บ อืมแม่มีการลูกหายด้วยอ่ะเอามา <laughs> ตลกเดียว สงสัยเกมรับไม่ทัน เพิ่มเยอะไปหน่อย มาดูมันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า
別に背の高さでゴルフが上手くなるわけじゃないし。
ระยะตีไกลขึ้นแน่นอนครับแต่จะตีง่ายขึ้นไหมแค่นั้นเอง ที่สงสัย
十分問題ないよ。
โอ้ตีไปถึงโอ้ มันเห็นผลจริงๆนะเนี่ยผมว่านะ โอ้สุดยอดเลย อ่าเราลองตีมาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ จริงๆหาไอ้
おー、グッジョ
อันยอดเอามาทำเป็นเลเวลสิบน่าจะได้ตีได้ไกลกว่าไอ้ตัวกว่าตัวนี้นะ ผมว่าเนาะ อ่า มันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าแถบถึงแม้แถบมันจะกว้างขึ้นแต่เราอะเราอะจะกดแม่นไหมครับ
ナイス。
ดูดูพัดดูพัด พัดก็ไม่น่ายากเพราะมัน
バーディーチャンス。
แค่นี้ อืม โอ้ไหลไหลไหลเอียงเอียงเอียง นี่ลูกสตรอเบอรี่เชียว
この調子でいくわよ。
ยอยอ อืม เดี๋ยวลองหาไม้ อันยอด ทำไมจำไม่ได้ทีสีม่วงเรียกว่าอะไรนะ
いいよ。
เพราะไม้นี่มันตีได้สุดเท่านี้เพราะว่าเราอัปเกรดได้แค่นี้
あ
ไปเลย
おー、グッ
ไอเทมครับโอ้โหเนี่ยชอบมากเลยตัวนี้
ジョ
ใช้เลย เล็งตรงหลุมนี่แหละ หน่อยนึง อันนี้ ไป กระตุกทำไมเรา
発射。
มันปังยอ
おー、グッジョ
อืมก็ประมาณนี้
バーディートライ。
มันไม่ค่อยเห็นผลเหมือนเกมต่อสู้นะครับเนาะ ก็เกมต่อสู้เวลาเราอัพอะไรเข้าไปโจมตีแรงขึ้นป้องกันดีขึ้นคือมันก็เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนเกมกีฬาเกมกอล์ฟอย่างเงี้ยมันก็
ルシエちゃんってばやる。
ไม่ค่อยเห็นนะ หรือเกมฟุตบอลเกมบาสที่เคยเล่นก็คือ มันก็ยังเห็นผลนะ <laughs> หรือยังไงหรือถ้าเราปล่อย auto มันจะเห็นผลก็ไม่รู้
もう一回計算してみようよ。
โอ้โหแต่อันนี้เห็นผลนี่เห็นผล อันนี้อันนี้ไป on green กันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาหน่อย <laughs> อันนี้ตี on green ไปเลย โอ้ยหลุดหลุดไหม ถึงไหนเนี่ยถึงไหนถึงไหน
Great job!
โอ้โหอ้าวนึกว่าจะ on green อ๋อได้ black hole โอ้ดีดีดี black hole ดี black hole ดี ไหนๆก็ไหนๆละตี black hole แม่งเลยแล้วกันถอยมาถอยมา มาอีก ถอยมาอีกประมาณนี้ ให้มันดูดแล้ว black hole มันต้องให้มันดูด
まだ成長期なの。
ต้องให้มันดูดเข้าไปครับ ลงไหม อ่าลงครับลง
ああ、このままいけば勝てるんじゃない？
อีเกิล อืม black hole นี่ต้องตีออกมาให้มัน ให้มันอยู่ขอบขอบ ให้ตัวหลุมมันดูดเข้าไปเองครับอย่าตีไปตรงศูนย์กลางมันนะ
ルシエちゃん大勝利。
ถ้าตีไปตรงศูนย์กลางมันเดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลนะครับไอเทมนี้ ก็ หลังจากอัปเกรดอย่างบ้าหลามไปก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะผมว่าเนาะ อืม ผมมีอุปกรณ์ หัวแรก
へへ。
อืมหัวไม้ไม่มีแบบ หัวไม้ไม่มีชั้นยอดเลยอะ ถ้าหัวไม้มีชั้นยอดว่าก็จะลองอัปเกรดดู เออหรือเรารับอัพตัวนี้เป็นชั้นยอดดิ ตอนนี้ ไอ้ตัวนี้ มันตีที่ร้อยสามสิบเนาะ โอเคผมว่าลองลองดูดีกว่า มา เพิ่มพลังตัวนี้แล้วก็ เดี๋ยวให้มันกลายเป็นชั้นยอดดูดีกว่าเออดูดูว่า มันจะตีได้ ไกลกว่า เอ่อตำนานไหมนี่อย่างนี้ดีกว่า มา ลองดูกัน ปาพลังครับมันเยอะ อ่าเต็มแล้วเหรอเกรด อ่าเกรดเป็นชั้นยอด อืออ่ะเป็นอะไรเอ่ย ปิ้งโหหัวอะไรเนี่ย เนี่ยไม้ยานอวกาศณตอนนี้ถ้าเรากดใส่ปุ๊บเนี่ยมันลงมายี่สิบสี่ ผมก็เพิ่มพลังดูแล้วกัน มาดูซิว่า ถึงบวกสิบอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ ไอตัวนี้ตีไกลอยู่ที่ร้อยสามสิบ อันนี้ตีไกลอยู่ที่ร้อยหก ผมว่าต่อให้ เพิ่มไปถึงเลเวลสิบมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแหละ ไม่ทำละ ไม่ทำละ ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกครับ มันต้องร้อยสามสิบเนี่ย มันต้องบวกยี่สิบสี่เรียกว่า ได้ครั้งละสอง เลเวลแปด แปดสองสิบหก บวกบวกร้อยหกมันก็ไม่ถึงแล้ว สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ ไรประโยชน์ ก็เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพิ่มพลังเออ สำหรับการเพิ่มพลังอุปกรณ์ให้สูงขึ้นนะครับ ถามว่ามันดีขึ้นไหม ก็ดีครับ น่าจะดี น่าจะตีง่ายขึ้นนะครับ อาจจะมีผลสำหรับพวกออโต้มากกว่า ในเกมอย่างไอตัวเนี้ย อย่างใน อย่างในแมตช์วัดอันดับนี่ ผมว่าอัปเกรดไป เนี่ย น่าจะมีผลเลยตัวนี้ เพราะมันเป็น เอ ไอ เอ ไอ ตีไง ครับ หรือไม่ก็ ถ้าเป็นแมตช์ แมตช์อะไรนะ แมตช์ แมตช์ลีกเดี่ยว หรือที่เป็นลีกเดี่ยวที่ปล่อย auto ได้อะอาจจะมีผลดีก็ได้ครับ ในการ เพิ่มพลัง อืม ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หลังจากเราอัพอุปกรณ์ เรียกว่าเลเวลเต็มหมดแล้วนะครับ กดที่ ข้างล่างนะครับไอ้พวกเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยห้าอันเนี่ยกดปุ๊บนะครับ มันจะมี ข้อมูลบอกนิดนึงด้วยว่า ขอแนะนำให้รักษาความแม่นยำและค่าโซนสวิงให้สูงกว่าระยะตีตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผม ถ้าระยะสูงถ้าระยะตีสูงกว่าความแม่นยำและโซนสวิง การตีให้แม่นยำจะยากขึ้น เพราะโซนควบคุมจะกว้างขึ้น และโซนสวิงจะแคบลง โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการตีลูกไปไกลที่สุด ความหมายผมว่า สมมติว่า ดูตรง ด้านขวานะครับ ตอนนี้โซนสวิงอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ แต่ถ้าผมปรับระยะตีให้มันเยอะขึ้น ปั๊บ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 นี่ครับ คือสังเกตว่ามันจะแคบลงครับ เหลือเก้าสิบสามละ ยิ่งยิ่งตีไกลครับ มันจะยิ่งแคบ มันจะยิ่งตียากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เกมถึงแนะนำว่าให้อยู่ห่างกันถึง ยี่สิบ จะดีกว่าครับ ครับ เพราะถ้ายิ่งห่าง ยิ่งห่างก็โซนสวิงก็จะง่ายขึ้น แล้วก็จะตีได้ไม่ไกลก็แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามรักษาระยะห่างให้มันห่างสักยี่สิบจะดีกว่านะครับ อย่างตัวนี้ห่าง ยี่สิบ ก็โอเคก็ตีง่ายหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็โอเคก็พอได้แหละ ก็ยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็ เท่าไหร่ล่ะ ก็ยี่สิบ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ถึงยี่สิบ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะตียากนิดนึงนะครับครับ ก็พยายาม รักษาระยะไว้ที่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ตีง่ายขึ้นนะครับ ก็ถึงเราจะอัพเต็มทุกอย่างแล้ว แต่ว่ามันก็อยู่ที่ฝีมือของเราด้วยว่าเราจะกดได้ Nice Shot หรือ Perfect Shot หรือเปล่านะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาเพิ่มพลังกระหน่ำให้ดูครับว่าได้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะ มีความรู้กันเพิ่มขึ้นนะครับว่าเอออัพดีกว่าไม่อัพดีกว่าแล้วแต่ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ